รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นำคุณผู้ชมมาอยู่ที่ไร่ปลูกรักจังหวัดราชบุรีค่ะที่นี่นะคะเขามีการทำการเกษตรแบบออร์แกนิกฟาร์มด้วยนะคะกิจกรรมที่นี่อัดแน่นล้วนๆเลยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะนี่ก็คือพี่การฤทธิ์ขจรค่ะเจ้าของพื้นที่ไร่ปลูกรักนั่นเองค่ะพี่การค่ะแหมแค่เข้ามาในพื้นที่เนี่ยก็สะดุดด้วยคำว่าไร่ปลูกรักและตรงนี้มีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
ครับ จริงแล้วเป็น หนังสือเล่มหนึ่งของท่านติช นัทฮันครับ
ค่ะ
ตอนนั้น สมัยเป็นวัยรุ่นเนี่ยอยากจะจีบหญิงสาวคนหนึ่งนะครับก็เลยมอบหนังสือเล่มนี้เป็นการบอกรักเขา
อืม ค่ะ
นะครับพอมาทำไร่เนี่ยผู้หญิงคนนั้นก็คือเจ้าของที่ตรงนี้แหละฮะ
โอ
เป็น
้
จริงๆแล้วเป็นที่ของคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อตาแม่ยายนะครับแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นเขาก็คิดถึงวันที่ผมเคยมอบหนังสือเล่มนั้นให้
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
ก็เลยกลายเป็นชื่อไร่ปลูกรักครับ
โอ้โฮแค่ชื่อนี่ฟังดูโรแมนติกมากเลยทีนี้ไร่ปลูกรักเนี่ยไม่ได้เป็นไร่ธรรมดาเขาบอกว่าเป็นออร์แกนิกฟาร์มด้วย
ครับ
มีการทำอะไรบ้างคะพี่การ
จริงแล้วเมื่อ20ประมาณ22ปีที่แล้วอะครับก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยเราก็มองว่า เราอยากสร้างอาชีพใช่ไหมครับแล้วก็ในวิกฤตในการทำอาหารหรือว่าการผลิตอาหารเนี่ยมันมีเรื่องการใช้ยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าฮอร์โมนสังเคราะห์สารตกค้างเป็นมะเร็งอะไรพวกนี้
ค่ะ
เกิดขึ้นแล้วคิดว่าอีกสัก20ปีข้างหน้าก็น่าจะเป็นวิกฤตที่พอสมควรคือคนอาจจะ ประสบปัญหาเรื่องพวกนี้แล้วทางออกเรื่องพวกนี้ก็คือการที่เราต้องกลับมาสู่การพัฒนาที่ดินของเราให้มีแบบ ธรรมชาติมากขึ้นไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าหรือว่าแม้กระทั่งตอนที่เริ่มทำเนี่ยเราก็ตัดสินใจเลยว่าต้องทำแบบออร์แกนิกโดยที่ไม่ใช้สารเคมีเลย
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็อยากจะประกอบอาชีพแล้วก็อยากสร้างครอบครัวผสมผสานกันเรื่องพวกนี้ครับก็เลยกลายมาเป็นโปรเจกต์ของไร่ปลูกรัก
อืม
แล้วก็กลายเป็นวิถีไร่ปลูกรักประมาณ20กว่าปีที่ผ่านมาครับ
ค่ะตอนนี้มีทั้งหมดพื้นที่ประมาณกี่ไร่คะ
60ไร่ครับ
60ไร่
ใช่ครับ
เรามีการแบ่งสรรปันส่วนในการทำยังไงบ้างอะคะ
จริงแล้วแบ่งพื้นที่เป็น3โซนครับจริงๆทำตั้งแต่แรกเลยเนี่ยทำทีละ20ไร่20ไร่20 ไร่3ปีกว่าจะทำครบแล้วก็จะมีพื้นที่ด้านแรกเลยก็จะเป็นพื้นที่สูงหน่อยก็เราก็จะปลูกพวกต้นไม้ที่เป็นพืชผักแล้วก็พวกหม่อนนะฮะแล้วก็พื้นที่ที่2จะเป็นพวก
ค่ะ อืม
ข้าวครับเป็นหลักเลยแล้วก็พื้นที่ที่3เนี่ยจะเป็นป่า
ค่ะ ค่ะ
ปลูกป่าทิ้งไว้ครับผม
เรียกว่ามีการจัดพื้นที่ให้ลงตัวในเรื่องของการดูแลด้วยระบบออร์แกนิกด้วยแต่ที่นี่เขาบอกว่าไม่ได้ปลูกอย่างเดียวมีการทำกิจกรรมเปิดให้นักท่องเที่ยวน้องๆหนูๆเข้ามาร่วมกิจกรรมด้วย
ใช่ครับ ครับ
เป็นประเภทไหนยังไงบ้างคะ
จริงแล้วกิจกรรมของเราเนี่ยเน้นเรื่องความสุข
ค่ะ
เพราะความสุขเราเชื่อว่าถ้าเด็กๆเขามีความสุขเขาก็จะมีความทรงจำที่ดีกับกิจกรรมที่ทำ
ค่ะ
นี่การทำกิจกรรมในไร่ปลูกรักเองหรือทำในไร่นาเนี่ยร้อนฮะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะทำให้แบบเขาเหนื่อยนะครับเราก็เลยสร้างกิจกรรมชื่อ
ค่ะ
Organic Happy Day นะครับก็จะมีการเรียนรู้เรื่องแมลงกิจกรรมที่โดดเด่นก็คือการจับดูรู้แล้วก็ปล่อยแมลงแล้วก็กิจกรรมที่เรียนรู้เรื่องของ
ค่ะ
แมลงเนี่ยจะเชื่อมโยงกับดอกไม้ดอกไม้นี่ก็จะเกี่ยวข้องกับการเก็บเมล็ดพันธุ์
ค่ะ
การสร้างความยั่งยืนของการที่เราไม่ต้องพึ่งพาปัจจัยจากภายนอกนะครับแล้วก็มีการเอาเมล็ดพันธุ์เนี่ยไปปลูก เป็น กระถางใบตองเล็กๆเพื่อที่จะให้เขาเห็นว่าเมื่อเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วเนี่ยเอามาปลูกได้นะแล้วไป
ค่ะ
เก็บเมล็ดพันธุ์ต่อหรือว่าเอาไปกินได้ด้วยพืชผักต่างๆแล้วก็เชื่อมโยงกับพวกเป็ดนะครับซึ่งมันเป็นปุ๋ยที่ดีแล้วก็วัวแล้วก็จะมีขี้วัวหรือมูลสัตว์มูลวัวมูลเป็ดพวกนี้ก็เรียกว่าปุ๋ยคอกก็เอามาหมุนเวียนระบบต่างๆรวมทั้งเป็ดที่เราเลี้ยงเนี่ยก็จะอยู่ในนาข้าว
ค่ะ
ซึ่งนาข้าวเนี่ยก็เป็นแหล่งในการที่เราเอามาทำสินค้าที่เราทำส่งออกด้วยก็คือพวกแปรรูปนะครับจะเป็นพวก น้ำส้มสายชูที่หมักจากข้าวหอมมะลิ
ค่ะ
หรือว่าพวกน้ำส้มสายชูแล้วก็เอาไปทำพวกน้ำจิ้มทำเครื่องดื่มไซเดอร์ แล้วก็มีต้นหม่อนซึ่งรอบๆไร่เราเนี่ยก็จะมีทางเดินที่มีต้นหม่อนอยู่เรื่อยๆนะเดินไปก็จะเห็นต้นหม่อน
ค่ะ
แล้วก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ในช่วงโควิดนะฮะค้นพบโปรเจกต์หนึ่งก็คือโปรเจกต์ที่เอาไม้หม่อนเนี่ยมาลมควันเจ้าแรกของประเทศไทยแล้วก็จะมีซี่โครงวัวซี่โครงหมู ปลาแซลมอนไก่เป็ดนะครับเอามาลมควัน
ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าที่มาเที่ยวที่ไร่ก็สามารถที่จะได้ทานอาหารสโมกแล้วมีกลิ่นที่หอมมากเลยครับ
อืม ค่ะ
ก็มาชิมได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้จะให้พี่การพาเข้าไปทัวร์ในไร่หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปในไร่กันเลยดีกว่าค่ะไปค่ะ
ด้านนี้เลยครับ
จุดนี้ค่ะพี่การเรื่องของ
ครับ
แปลงดอกไม้
ครับ
ที่นี่ปลูกไว้สำหรับทำอะไรบ้างคะ
จริงๆแล้วประโยชน์ของดอกไม้เนี่ยคือการดึงดูดแมลงครับถ้าคุณอ้อเห็นดอกไม้ที่
ค่ะ
ในแดดเช้าๆเนี่ยก็จะเป็นแหล่งอาหารให้กับแมลง
อืม
โดยเฉพาะแมลงที่มีประโยชน์นะครับอย่างผีเสื้อจริงๆแล้วมันอาจจะมีเป็นช่วงหนอนใช่ไหมครับเป็นเอาไปกินผักเราได้แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยช่วยผสมเกสรแล้วก็พวกผึ้งพวกชันโรงพวกนี้ก็จะมาดูดดื่มน้ำหวานนะครับแล้วก็ตัวดอกไม้เองเนี่ยในตอนกลางคืนเนี่ยก็จะเป็นที่พักพิงของแมลงบางชนิด
ค่ะ อะฮะ
ซึ่งมีประโยชน์ในไร่ปลูกรักของเราเองนะครับ
อืม ค่ะ
นอกนั้นดอกไม้เนี่ยเราก็ยังทำเป็นจุดที่ว่าขายเมล็ดพันธุ์ได้ด้วยแล้วก็จะมีดอกอย่างที่เห็นมีพวกคอสมอสมีดาวกระจายมี
ค่ะ
ดาวเรืองนะครับแล้วก็ บานชื่นนะครับซึ่งในสายพันธุ์พวกนี้ก็จะมีสีส้มสีชมพูสีเหลืองสีขาวแล้วแต่ฤดูกาลเราก็จะปลูกสลับไป
ค่ะ
แล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เพื่อที่จะขายด้วยนะครับแล้วก็
อ๋อ การเลือกเนี่ย
ครับ
เลือกดอกไม้เนี่ยคือเลือกชนิดเหล่านี้หรือว่าสามารถปลูกอย่างอื่นได้
ปลูกอย่างอื่นได้ครับแต่ว่าในงานวิจัยของไร่ปลูกรักเองเนี่ยเราก็พบว่ามีแมลงที่มีประโยชน์หลายชนิดนะครับก็อยู่ใน
ค่ะ
พวก พืชที่เราปลูกเหล่านี้นะครับแล้วก็ในกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญแล้วก็สร้างรายได้ให้กับที่ไร่ปลูกรักก็คือจับดูรู้แล้วก็ปล่อยแมลง
อืม
เป็นหนึ่งในกิจกรรม ที่ครอบครัวมาท่องเที่ยวไร่ปลูกรักครับเป็นความสุขหนึ่งวันในไร่ปลูกรักแล้วก็จะให้มาจับดูรู้แล้วก็ปล่อยก็คือมาจับแมลงไปดูเปิดหนังสือดูชื่อแมลงแล้วก็ดูว่าแมลงนี่มีโทษมีประโยชน์
ค่ะ
แล้วก็มีความเชื่อมโยงกับระบบนิเวศเพราะสุดท้ายเนี่ยเราต้องมองว่า แมลงต่างๆเนี่ยจะแล้วก็พืชต่างๆแล้วตัวเราเนี่ยมีความเชื่อมโยงกันยังไงนะครับเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในโลกคนเดียวเราต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับทีนี้คนที่มาหรือว่าเด็กที่มาไร่ปลูกรักเนี่ยเราก็อยากจะให้เห็นความเชื่อมโยงเหล่านี้กับตัวเขาเองแล้วเขาจะได้ตระหนักรู้ว่า
ค่ะ
เขาไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนะเขาต้องเชื่อมโยงซึ่งเป็นหลักการการทำออร์แกนิก หรือความเชื่อมโยงของระบบต่างๆในโลกเราเนี่ยกับตัวเรา
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราเมื่อเราเห็นความเชื่อมโยงเหล่านี้เราก็คาดหวังว่าเขาจะเกิดความเคารพต่อธรรมชาติต่อสิ่งแวดล้อมต่ออาหารที่เขากินนะครับมีการคัดเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองแล้วก็ธรรมชาติด้วยในเวลาเดียวกันครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างแปลงนี้ที่บอกว่าเราจะเก็บเมล็ดพันธุ์นี่อันนี้คือเก็บได้แล้วใช่ไหมคะ
อันนี้ยังครับยังไม่ 100% ครับ
ยังไม่ 100%
เดี๋ยวแปลงที่เก็บได้จะแห้งกว่านี้หน่อยนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามองเนี้ยก็จะมีทั้งที่ยังเก็บไม่ได้แล้วก็เริ่มที่จะเก็บได้แต่เราก็จะปล่อยให้แห้งกว่านี้หน่อย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อายุเขาประมาณเท่าไหร่คะกว่าจะใช้งานได้แบบนี้
2 เดือนของเดือนขึ้นครับ2 เดือนกว่าๆ 90 วันได้ครับโดยประมาณนะครับอยู่ในช่วงนี้
2 เดือนขึ้นไป ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูแปลงที่เก็บได้ดีกว่าว่าเขาเก็บในลักษณะไหนนะคะที่จะเอาไปจำหน่ายอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่การพาไปชมหน่อยค่ะ
ได้เลยครับ
ไปค่ะ
อย่างพวกนี้ก็จะเก็บได้แล้วครับคุณอ้อ
อันนี้คือดาวกระจายใช่ไหมคะ
ใช่ครับพวกตระกูลง่ายๆก็เป็นดาวกระจาย ครอบครัวแล้วก็เด็กๆมาเขาก็จะเก็บ แล้วก็เอาไปบางทีก็ตัดเป็นดอกไปเลยอย่างนี้
ค่ะ อะฮะ
คือบางทีเด็กเนี่ยไปเห็นแบบนี้เขาก็จะนึกว่า
ค่ะ
มันนึกไม่ออกใช่ไหมว่ามายังไงแต่ถ้าเห็นดอกอย่างนี้เขาก็จะเริ่มนึกออกแต่ในเวลาเดียวกันต้องไปพาเขาไปดูดอกนี้ด้วยว่าอันนี้นะลูกมันจะมาจากนี่ไปนี่
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
แล้วค่อยมาตรงนี้เสร็จแล้วให้เขาไปเพาะเอง
ค่ะ อืม
อันนี้มันจะเชื่อมโยงกัน
อันนี้เป็นดาวกระจายอันนี้จะเป็น
ใช่ครับ บานชื่นครับบานชื่นบานชื่นก็มีหลายชนิด
จะเป็นต้องแห้งแบบนี้ใช่ไหมคะอันนี้ใช้ได้ไหม
ใช่ครับ ได้ครับได้ครับอันนี้จะใช้ได้มากกว่าแต่ว่าบานชื่นเห็นอย่างเงี้ยมันไม่ได้ใช้ได้หมด
ค่ะ
นะฮะอย่างเงี้ยมันจะร่อนๆออก เนี่ยฮะมันจะเป็นเม็ดข้างในเห็นไหมฮะ
อืม
แต่ข้างนอกนี่มันจะเป็นเหมือนเปลือก
ค่ะ
เป็นเหมือนเปลือกหุ้มเมล็ดอีกทีหนึ่ง ก็ต้องไปร่อนครับร่อนอีกทีหนึ่งไม่ใช่ว่าได้หมดนี่นะฮะ เนี่ยฮะ อันนี้ดอกเล็ก
พวกเมล็ดพันธุ์เหล่านี้คือเอาไปจำหน่ายด้วยเหรอคะ
ใช่ครับเราขายถูกซองละ20 บาทอะไรเงี้ยครับใช่ครับแล้วก็ทำเป็นกิจกรรมปลูกผักปลูกดอกไม้ในกระถางอีกทีหนึ่งเด็กๆเขาก็จะเรียนรู้วิธีการเอาเมล็ดพวกนี้ไปปลูกแล้วก็เห็นความต่อเนื่องครับ
ซองละ 20บาท ค่ะ จะเห็นได้ว่าในพื้นที่ของไร่ปลูกรักเนี่ยค่ะก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นมัลเบอรี่ด้วย
ใช่ครับมัลเบอรี่นั้นเรา จะเอาไว้ทำ smoke ก็คือทำรมควันนะฮะกับเนื้อซี่โครงวัวซี่โครงหมูไก่เป็ดแซลมอนพวกนี้ก็จะใช้กิ่งก้านที่เราตัดแต่งเนี่ยครับเอาไป
ค่ะ ค่ะ
smoke ส่วนผลเนี่ยเราเอาไปทำพวกมัลเบอรี่ cider เป็นเครื่องดื่มครับไว้เดี๋ยวให้คุณอ้อชิมด้วยครับครับผม
ค่ะ เรียกว่ามีการประยุกต์ต่างๆในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์นะคะแต่ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของต่างๆเหล่านี้ยังมีในเรื่องของการปลูกต้นไม้ด้วย
ปลูกผักปลูกต้นไม้ครับผมครับ
แต่จะปลูกยังไงเดี๋ยวไปชมกันค่ะ ก่อนที่จะไปชมกิจกรรมอื่นๆค่ะพี่การบอกว่าที่นี่มีอีกกิจกรรมที่น้องๆหนูๆชื่นชอบมากเลยนะคะนั่นก็คือกิจกรรมการจับผีเสื้อค่ะซึ่งการจับผีเสื้อของที่นี่นะคะเป็นการศึกษาถึงลักษณะแล้วก็สายพันธุ์ของผีเสื้อที่มีอยู่เยอะมากเลยทีเดียวค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ยังมีกิจกรรมให้น้องๆได้ระบายสีลงบนว่าวผีเสื้อแล้วก็ให้น้องๆได้เล่นว่าวเหล่านี้ที่ตัวเองทำเองกับมือด้วยค่ะ สำหรับผีเสื้อที่เราจับมาได้แล้วนะคะศึกษาสายพันธุ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะ มาถึงอีกหนึ่งกิจกรรมตัวนี้เป็นเรื่องของการปลูกกล้าไม้เป็นยังไงบ้างคะพี่การ
ใช่ครับ ก็จริงๆเราก็เริ่มจากที่เรามีแปลงดอกไม้หรือแปลงผักนะครับเราก็มีการเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็จะทำเกษตรอินทรีย์ก็พยายามที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์ให้ได้ด้วยตัวเองมากที่สุดหลังจากนั้นก็มาเพาะกล้าอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนที่สำคัญก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ต้นกล้าจะงอกไม่ได้ถ้าไม่มีดินเพาะกล้าหรือว่าปุ๋ยที่ดีนะครับ
ค่ะ
ที่ไร่เราก็จะเลี้ยงวัวนะครับเลี้ยงวัวประมาณสัก
ค่ะ
5-6 ตัวนะครับแล้วก็เราก็จะมีมูลของวัวเนี่ยเอามาแล้วก็มูลของเป็ดนะครับแต่หลักๆที่เลี้ยงไส้เดือนเนี่ยเราจะใช้มูลของวัวเป็นหลัก เอามูลของวัวเนี่ยมาเลี้ยงไส้เดือนประมาณ5สัปดาห์
ค่ะ
มูลของวัวก็จะแปรสภาพกลายเป็นมูลไส้เดือน แล้วก็จะมีน้ำไส้เดือนด้วยแล้วก็เอามาผสมกับแกลบดำแบบนี้ครับ
ค่ะ
1:10นะครับพอให้มีมูลไส้เดือนนิดนึงนะครับแล้วก็เอามาเพาะกล้าอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งอย่างกล้าที่เราเห็นเนี่ยมะเขือเทศหรือว่าพวกตระกูลดาวเรืองหรือดาวกระจายพวกนี้
ค่ะ
เราก็เก็บเมล็ดแล้วก็มาเพาะกล้าต่อได้นะครับทีนี้นักท่องเที่ยวมาเนี่ยเพื่อไม่ให้แบบว่าต้องมานั่งเพาะทีละเมล็ดเองแบบอย่างเงี้ยต้องใช้เวลากว่าจะเป็นแบบนี้ก็ประมาณสัก2สัปดาห์
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่เราเพาะไว้ให้แล้วลูกค้าก็มาปุ๊บแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะมาปลูกกล้าเลยเป็นกระถางใบตองแบบนี้นะฮะงอถือขึ้นมาก็ได้ครับ
ปลูกจากใส่ในกระถางใบตอง
ใช่ครับใบตองแบบนี้จะกลายเป็นกระถาง
ค่ะ ค่ะ
สมัยโบราณนะฮะเขาไม่มีแบบถาดพลาสติกแบบนี้นะครับเขาก็จะใช้กระถางโดยการที่ไปเอาใบตองมาทำเป็นกระถางนะครับวิธีการทำก็คือม้วนแบบนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอากัด ไม้กัดเนี่ยฮะรัด แทงจากข้างในนะครับออกข้างนอก แล้วก็เหน็บเข้ามาอย่างนี้ แบบนี้ฮะ
เราต้อง
นี่กลายเป็นกระถางแล้วฮะ
ฮะ เดี๋ยวนะ
<laughs> กลายเป็นกระถางแล้ว
อ้าว แตก ข้างใน
ครับใช่แล้วกัดเข้าข้างในก็เหมือนทำขนมนะฮะเหมือนทำกระทง
ออกข้างนอกข้างใน ค่ะ แล้วก็
นะครับเสร็จแล้วเราก็จะเอาดินเนี่ยฮะแกบนะครับ ที่เราผสมแล้วนะครับทำเป็นก้นกระถางอัดเข้าไปบนฝ่ามือเราเนี่ยอัดแบบนี้นะฮะ
เขาจะอยู่เหรอคะ
เดี๋ยวคุณอ้อลองอัดดูนะฮะ สักประมาณ1 ใน 3ของกระถางครับ
ค่ะ
ดินก็จะอยู่ที่ก้นแบบนี้
ฮะ
สมมติว่าเราเลือกก้ามะเขือเทศนะฮะ
ค่ะ
ก็ใส่อย่างนี้ลงไปเสร็จแล้วก็ใส่ดินตามลงไป ดินผสมแกบเนี่ยนะฮะ เนี่ยฮะ หรือบางคนที่เขาเก่งแล้วเนี่ยเขาก็จะหยอดเมล็ดเนี่ยลงไปในกระถางนี้เลยแล้วรดน้ำแล้วก็โตขึ้นมาบนกระถางนี้เลย
ค่ะ
อันนี้เราทำให้เห็นเป็นไอเดียว่าไม่ต้องใช้พลาสติกนะครับ
โอ้น่ารักด้วยอ่ะ
ครับ แล้วก็รดน้ำอีกสักอาทิตย์2 อาทิตย์นะครับ
ค่ะ
ต้นเขาจะโตเสร็จแล้วก็ย้ายลงทั้งกระถางเนี่ยครับไม่ต้องเอาใบตองออกนะครับลงในดินเลยแล้วมันก็ย่อยสลายไปกับธรรมชาติได้เลย
อืม ค่ะ
ครับ
น่ารักจังเลย
ครับ
ปกติมีกี่ก้าพันธุ์คะที่ให้นักท่องเที่ยวได้ลงมือทำ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักกับดอกไม้ถ้าเป็นผักก็จะมีมะเขือมีพริกมี
ผักกับดอกไม้
ผักสลัดนะครับมะเขือเทศนะครับถ้าเป็นดอกไม้ก็ดอกดาวกระจายดาวเรือง
นี่
พวก ดาวทานตะวันก็มีนะครับแล้วแต่ฤดูกาลฮะแล้วแต่ฤดูกาลเลยมีหลากหลายชนิดแต่ก็จะเป็นหมวดหมู่ก็คือดอกไม้แล้วก็พืชผักครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่ถ้าหากท่านใดสนใจนะคะเนี่ยไปเพาะกล้าแบบนี้แล้วก็ทำเป็นกระถางใบตองแบบนี้แจกเป็นของชำร่วยได้เลยนะ
<chuckles> น่ารักไหมฮะ
น่ารักทีเดียวค่ะนี่ก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมนะคะแต่ที่นี่เขาบอกว่ายังไม่หมดมีเรื่องของการเลี้ยงเป็ดทำไข่เค็มแล้วก็มีอาหารเป็นขนมด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มีกิจกรรมอะไรต่อเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
<laughs>
อันนี้เวลาเรา น้องๆหนูๆหรือนักท่องเที่ยวมาก็จะได้ทำกิจกรรมแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วเขาบอกว่าโอ้โหรู้เต็มเลย ไข่เป็ดที่นี่เดี๋ยวเราจะเก็บผลผลิตแล้วก็จะไปแปรรูปเป็นอะไรต่อคะ
ใช่ครับ ทำไข่เค็มครับเอากลับบ้านครับไข่เค็มแต่จะเป็นพิเศษครับสูตรโบราณใช้แกบดำครับ
ทำไข่เค็มเอากลับบ้าน ค่ะ
ครับผม
คุณผู้ชมคะอันนี้ของจริงภาพจริง
<laughs>
ตอนนี้ลุมกันเต็มเลยอ่ะให้อีกสักหนึ่งรอบเดี๋ยวจะไปเก็บไข่แล้ว พอแล้วลูก หมดมือแล้วเต็มมือแล้วลูก <laughs> มาค่ะเราให้อาหารเป็ดเรียบร้อยแล้วก็จะมาเก็บไข่วันหนึ่งนี่ได้ประมาณสักกี่ฟองได้คะพี่การ
<laughs> แถม <laughs> ครับ ใช่ครับ ได้ไม่เยอะครับประมาณสัก30-40ฟองครับครับผม
3-40 ฟอง
ครับ
เราขายสดด้วยหรือว่าแปรรูปด้วย
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเก็บไว้ให้นักท่องเที่ยวมาเก็บเองนะฮะส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราส่งไปที่ร้านอโนไทยซึ่งเป็นภรรยาที่ทำร้านอาหาร
ค่ะ
อยู่กรุงเทพครับชื่อร้านอโนไทยครับครับผม
ค่ะ อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราเก็บไข่เป็ดนี่เขาก็จะออกกันแบบอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ฟองใหญ่มากเลยอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นไข่เค็ม
ครับ ใช่ครับไข่เค็มสูตรโบราณครับ
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นกิจจริงๆแล้วไข่เค็มไม่ได้ขายเป็นหลักแต่ว่าเน้นทำกิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยวครับ
ค่ะ
เพราะว่ามัน
เดี๋ยวเราเก็บไข่กันนะคะแล้วเดี๋ยวจะไปดูวิธีการทำไข่เค็มของที่นี่กันค่ะ
ครับ ครับ
ไปค่ะ
เรียบร้อยครับ
ไปค่ะ ทำไข่เค็ม สำหรับไก่และเป็ดที่ไร่ปลูกรักแห่งนี้นะคะเรียกว่ามีความแสนรู้มากเลยทีเดียวค่ะเราสามารถให้อาหารเขาจากมือของเราได้เลยและสำหรับผลผลิตที่ได้จากไก่แล้วก็เป็ดที่นี่ค่ะเขาก็จะมีการมาแปรรูปในรูปแบบของการถนอมอาหารไก่มาเป็นไข่เค็มค่ะ ได้ไข่เสร็จแล้วตอนนี้เราจะมาทำไข่เค็ม
ครับเป็นสูตรโบราณครับคุณอ้อ
สูตรโบราณด้วย
ครับคือจะมีแกลบ10ส่วนแล้วก็เกลือ1ส่วน
นะคะ
ผสมกันนะครับเสร็จแล้วเราต้องล้างไข่ก่อนให้สะอาดเพื่อที่จะกำจัดเชื้อแบคทีเรีย
ค่ะ
ที่มันไม่พึงประสงค์รอบๆไข่นะครับเดี๋ยวเราลองล้างก่อนนะครับ
ก็คือล้างไข่ก่อนเลย
ใช่ครับ
เวลานักท่องเที่ยวที่มาเขาก็จะสามารถมาทำกิจกรรมแบบนี้ได้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เขาสามารถนำกลับไปได้เลยไหมคะ
ใช่ครับเอากลับบ้านได้ทุกคนเลยครับก็คือทุกคนจะมีไข่เค็มติดกลับบ้านไป อีกสัก15วันนะครับค่อยเอาออกมาต้มทานเป็นไข่เค็มได้ครับ
ค่ะ
ท่านี้นะครับปึ๊บ โปะโปะเท่าที่มือเราทำได้เลยครับเยอะๆเลยครับ อีกหน่อยครับครับ
ทำไมมันไม่ติดอ่ะ
ครับตอนแรกมันจะไม่ติดครับมันต้องโอบให้ได้ก่อนใช่ครับ อา ปึ๊บ ปึ๊บเป็นจังหวะอย่างงี้นะครับจังหวะนี้มันก็จะบีบนิดหนึ่งด้วย อา ครับครับช้าๆครับช้าๆอาสวยแล้วนะสวยเลย ไข่มันก็จะไม่เน่าครับมันก็จะกลายเป็นไข่เค็ม เรียกว่าเป็นการถนอมอาหารสูตรโบราณจริงๆครับอันนี้ ก่อนก่อนทุกสูตรเลยแหละอันเนี้ยแล้วก็ไข่สูตรเนี้ยจะ
ค่ะ
ข้างในจะไม่เค็มเกินไป
อือฮึ
นะครับรสชาติกำลังดีเลยครับอร่อยมากครับ
เรียบร้อยได้แล้วค่ะไข่เค็ม
ถ้าเราเอาไม้บังมันจะไม่ถูกไฟ
ริมขอบอะขอบนู้น มาอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะป้าสั้นสวัสดีค่ะป้าสั้นไม่มีมือรับว่าหนูแล้วอ่ะเริ่มเลยค่ะอันนี้คือ
สวัสดีค่ะ <chuckles> ข้าวเกรียบว่าวค่ะ
ข้าวเกรียบว่าว อ่ะเริ่มค่ะต้องทำยังไงบ้าง
นี่ เราจะเอามาใช่เอาไม้เอาข้าวเกรียบว่าววางบนไม้อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เนี่ยพอรอให้เขาพองขึ้นก่อน พองขึ้นอย่างนี้นะเอาไม้กดไว้เวลาเขาเก็บ
ค่อยๆกดไว้ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
พอนั้นเราก็พลิกมารับกับไม้ตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้ นี่ค่ะ พองขึ้น แล้วก็ ตรงนี้ยังไม่สุกเราก็
ค่ะ อ๋อค่อยๆทีละแถบ
ใช่ค่ะนี่ค่ะ กดไว้ แล้วก็พลิก ไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนี่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ดู
นี่เวลาที่นักท่องเที่ยวมาน้องๆหนูๆทำเองป้าเป็นคนดูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะดู
เป็นไงเด็กๆตื่นเต้นไหมทำ
ตื่นเต้นทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่อะค่ะ <chuckles>
แล้วต้องถึงขนาดไหนถึงจะใช้ได้
ขนาดนี้เราก็ใช้ได้แล้วค่ะ
ขนาดนี้
นี้เราจะเอายกไปใส่ถาดนะ
ลงมาค่ะ นี่ก็คือกิจกรรมข้าวเกรียบว่าวนะคะที่ทางไร่ปลูกรักมีนะคะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่การกันต่อค่ะว่าที่นี่เขาสามารถเข้ามาได้ยังไงบ้างนะคะขอบคุณป้าสั้นนะป้าสั้นหายไปไหนป้าสั้นอยู่กับหนูก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> ขอบคุณนะคะที่มาสาธิตการทำข้าวเกรียบว่าวในวันนี้นะคะ
เดี๋ยวคุณป้าจะมีมาร์ชเมลโล่ให้ย่างด้วยนะคะแถมให้
เหรอ อ่ะมีของแถมมาดูกันค่ะ
มาร์ชเมลโล่ย่างง่ายกินอย่างนี้ก็กินได้นะคะ
ค่ะ
แต่เวลาย่างอ่ะรสชาติจะ อร่อยกว่า
อร่อยกว่า
ใช่
วางได้เลยใช่ไหมคะป้า
ไม่ต้องวางค่ะ
ฮะ
ต้องถืออังไว้อย่างนี้ค่ะ
ถือไว้อย่างนี้
เวลา ใช่ค่ะ
โหเรียกว่ากิจกรรมอัดแน่นจริงๆค่ะพี่การคะทีนี้นักท่องเที่ยวที่เขาอยากจะมาที่นี่ค่ะเขาสามารถติดต่อเข้ามาได้ยังไงบ้างคะ
ก็หลักๆเราก็จะมีช่องทางผ่านทาง Facebook ครับแล้วก็ LINE จะเป็น LINE @organiclove ครับ
ค่ะ
แล้วก็ติดต่อมาได้ จะเป็นหมู่คณะในวันธรรมดาได้ทุกวันครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็จะมีแบบเปิดแบบไม่ต้องนัดหมายครับ มาได้เลยนะครับแล้วก็ขอผลโควิด
อืม ค่ะ
24 ชั่วโมงลูกค้าเท่านั้น
ค่ะ
นะครับก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีรอบตั้งแต่ 9 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับก็จะสามารถมาเวลาไหนก็ได้ได้ทั้งวันกิจกรรมก็จะมีทั้งวันเลยครับผม
ค่ะก็เรียกว่ามีข้อมูลต่างๆในเพจให้ดูด้วยก็คืออยากจะทำกิจกรรมแบบไหนมีข้อมูลต่างๆวันเวลานัดหมายกันได้
ใช่ครับ ได้ครับ
ถ้าหากนักท่องเที่ยวหรือคุณผู้ชมที่ชมอยู่ที่บ้านสนใจเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆก็คือสามารถซื้อได้จากทางเพจด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีแบบน้อยๆครับไม่เยอะมากครับแล้วก็เน้นมาตรฐานออร์แกนิก
ค่ะ
USDA ออร์แกนิกแล้วก็ทำจากวัตถุดิบที่มาจากไร่ปลูกรักก็ช่องทางก็จะเป็นเพจของไร่ปลูกรักเลยครับผม
ค่ะสุดท้ายเดี๋ยวจะให้พี่การฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนิดหนึ่งตอนนี้หลายๆท่านอาจจะยังมีแนวทางที่อยากจะทำในเรื่องของการเกษตรแบบผสมผสานหรือการเกษตรแบบออร์แกนิกแบบนี้
ครับ
ให้แนวทางหรือข้อคิดดีๆกับเกษตรกรเหล่านี้หน่อยค่ะ
จริงแล้ววิถีของการทำเกษตรแบบไร่ปลูกรักนะครับเราก็เรียนรู้จากขบวนการเรียกว่าเกษตรอินทรีย์ผสมผสานกับทฤษฎีใหม่ของรัชกาลที่9นะครับทั้ง2วิธีนี้รวมกันแล้วเราก็เอามาทำเป็นหลักของการอยู่แบบพอเพียงโดยที่เราพึ่งพาปัจจัยการผลิตภายในไร่มากที่สุดนะครับแล้วก็ เราก็จะเน้นเรื่องของการต่อยอดกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวหรือว่าการแปรรูปอีกทีหนึ่งนะครับท่านที่สนใจก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้แล้วก็เอาไปปรับใช้กับพื้นที่หรือว่าใน พื้นที่การเกษตรหรือว่าในวิถีชีวิตของท่านเองได้ครับตั้งแต่การผลิตจนกระทั่งถึงการใช้ชีวิตประจำวันของทุกคนเลยครับผม
ค่ะก็เรียกว่าเข้ามาศึกษาข้อมูลมาพูดคุยกันได้
ใช่ครับ
อาจจะไม่ได้มาซื้อของหรือมาท่องเที่ยวมาพูดคุยเรื่องของการทำออร์แกนิกกันได้นะคะ
ครับ ได้เลยครับยินดีเลยครับ
วันนี้ขอบคุณพี่การเป็นอย่างสูงค่ะที่พาเรามาทัวร์ในพื้นที่แล้วก็ลงมือทำกิจกรรมหลายๆกิจกรรมเลยวันนี้สนุกมากจริงๆขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณอ้อครับ
เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ชมภาพบรรยากาศโดยรวมของพื้นที่ไร่ปลูกรักกันก่อนเลยค่ะ